มาพี่สุ โอ้โหฝนก็เยอะด้วยอ่ะ
อะไรฟ้อง บุญแล้วแต่ดวงเราอ่ะ
แล้วต้องไปเลือก ย้ายไปแล้ว
เจ็ดเอ้เจ็ดเก้าสามค่ะ
เก้าเจ็ดสาม
เจ็ดเก้า
เผื่อมีโชคเผื่อมีโชค
ไอ้ไข่กันเขาจุดประทัดไว้แล้ว
ได้แล้ววันนี้ได้ไข่ไปแล้วไปอยู่ให้ร่ำให้รวย
หลายก็ถูกหลายหมื่นนะว่ากันนะเนาะ ผลมาจากมาไหว้ใช่ไหม
ใช่มาบนนี่ไงก็ยังไม่เลิกขายเลยโอ้โหเยอะกำลังขายเลย
สามแปดสี่
สองห้า
อ๋อถูกถูกวันนี้ครับเนี่ย
วันนี้นะจ๊ะ
เท่าไหร่ครับเนี่ยกี่ใบครับเนี่ย
สิบใบ สิบเก้าค่ะ
ครับผม
หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบค่ะ
ครับผม
เก้าใบเก้าใบ
แปดแปดเก้าหกสาม
อ๋อมามาที่ไหนครับเนี่ย
มาที่วัดดงเศรษฐีค่ะ มาขอพรจากไอ้ไข่ค่ะ
อ๋อ
ได้ผลทันใจเลยค่ะ แล้วก็มาจุดประทัดแก้บนพันนัดแล้วค่ะ
ครับผมกี่กี่ใบครับเนี่ยพี่
เก้าใบค่ะ
เก้าใบนะ
ค่ะเก้าใบค่ะ
ครับผม
แปดเก้าเก้าค่ะเก้าเก้าใบค่ะ
เก้าใบนะ
ค่ะเก้าใบค่ะ
ครับ
ตองแปดหมดสามอันเลย อันนี้ผมไม่ได้เลือกนะผมซื้อมาอย่างนี้ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ
เลขประทัดใช่ไหมหลวงพ่อ
เฉพาะเลขประทัดนะครับ ตองแปดสามอันเลย